กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox กันใน map Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วในวันนี้นะผมดูเลเวลของผมนะ คือแบบเลเวล หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก แล้วนะครับ ซึ่งใกล้ที่จะไปโลกสามได้แล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าโลกสามเนี่ยน่าจะใช้ประมาณว่าที่ผมไปถามเพื่อนมานะ หนึ่งพันห้าร้อย เลเวล แล้วตอนนี้นะผม คือแบบตอนนี้ผมไปเล่นนอกรอบมา คือแบบผมดวงดีมาก ผมสุ่มได้ผลเนี่ย ผลโมจิครับผม แล้วก็คือแบบผลไอผลดาไอผลเวนอมเนี่ยผมก็เอาไปแลกเป็นผลโซมาแล้วนะผม แล้วเนี่ยคือแบบแม่งโคตรแม่งโคตรดวงดีผมไม่รู้ว่าเมื่อวานผมไม่ได้คือแบบมันเป็นวันเดียวกับที่ผมสุ่มได้ผลเวนอมนะ วันวันนั้นคือผมได้สุ่มได้เวนอม สุ่มได้เอ่อฟีนิกซ์แล้วก็สุ่มได้โมจินะผมคือแบบคือแบบ what the fuck มากเลยนะโอเคนะ มาเราลองจะลองใช้สูตรใหม่ในการสุ่มผลดูนะครับ ซึ่งสูตรนี้ไม่รู้ว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะ ผมว่ามันไม่จริงแน่นอนที่แบบสูตรนี้ผมพิมพ์สาธุเก้าเก้าไปก่อนนะผม แล้วก็แปลงร่างเป็นพระนะผมนี่ใช้ skill แปลงร่างปุ๊บกด skill X เล่นสักนิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยกระโดดทับพ่อค้าขายผลนะผม แล้วพอเรากระโดดทับเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมาพิมพ์คำว่าลุงขอผลดีๆนะนะครับผม แล้วก็ทำการใช้สูตรใหม่ที่ผมได้ทำการคิดมาเมื่อวินาทีเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือการกดที่นกฟ้าแล้วก็พิมพ์คำว่าผลอะไรดี เอาเสือแล้วกัน เสือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไง โอ้โห คือแบบสูตรนี้ผมคิดว่า <laughs> ไม่น่าได้นะผม นี่เสือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็กดส่งไป แต่เราจะกดลองนะ เพราะว่ามันจะหายไปนะผมมา แล้วก็ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี เลยละกันนะผม ซึ่งตอนนี้ตังค์ผมมีอยู่สี่แสนแม่งใช้สุ่มสองแสนเลยอะคือแบบแม่งเยอะมากเลยนะผม ยิ่งเลเวลเยอะแม่งก็ใช้ตังค์เยอะนะ มา ซื้อ โอ้โห <laughs> บอมฟุตนะผมก็คืออ่าผลระเบิดนั่นเอง คือมึง มึง วันวันนี้คือแบบดวงหมดไปแล้วฮะ คือแบบตั้งแต่ได้ผลในนี้มานะ โมจิคือแบบไม่ได้อะไรอีกเลยเลยนะฮะ มันได้แต่แบบผลกากากกังๆ วันนี้ไม่ใช่วันของเราทิ้งไป ให้แบบผู้โชคดีเอามาเก็บเอาไปใช้นะ ไม่มีใครใช้ด้วยซ้ำนะผม หลังจากนั้นผมก็เดินทางไปที่เกาะน้ำแข็งนะครับ ก็เพื่อที่จะไปทำการฟาร์มนะ และในระหว่างทางที่ผมกำลังล่องเรือเพื่อที่จะไปฟาร์มเนี่ย ผมก็เดินเรือผีบุกโจมตีนะผม แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร ผมซอกแซกหนีมาอย่างรวดเร็วนะผม เพื่อที่จะไปที่ปราสาทน้ำแข็งแล้วก็ทำการฟาร์มอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าได้เวลาฟาร์มกันแบบงอมงอมแบบงอมจริงนะผม ขาดอีกเลเวลอ่ะ ขาดเลเวลอีกประมาณเท่าไหร่วะ สี่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสี่ เลเวลนะผม ซึ่งผมก็เออขอแบ่งเป็นสักสองคลิปละกันนะผม คลิปนี้เอาสักเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วคลิปหน้าเนี่ยผมจะแบ่งเป็นแบบสอง part ละกัน ซึ่ง part หน้านะผมเราก็น่าจะได้ไปทางการไปเหยียบโลกสามแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าโลกสามเนี่ยมันจะโหดร้ายขนาดไหนสำหรับผมนะผม ซึ่งผมก็ได้ทำการฟาร์มไปยาวๆนะผมตอนนี้เพื่อที่จะอัพเลเวลไปต่อนะผมดู ก็คือแบบอัพอัพไปฟาร์มแบบงอมๆเลยนะผม ก็ขออนุญาตทำการ ไปโอเคนะผม แล้วตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะผม อีกแค่หนึ่งเลเวลผมก็จะสามารถสู้กับบอสน้ำแข็งได้แล้วนะผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นบอสอะไรนะ คือแบบเนี่ยฟาร์มฟาร์มอย่างเงี้ยผม ซึ่งก็ได้ตังค์เยอะดีนะ เออ ก็ไม่ได้แคร์อะไรสักส่วนสักเท่าไหร่นะ ก็คือแบบฟาร์มเพื่อจะเก็บตังค์ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า คือแบบถ้ามันถ้าผมเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย แล้วผมมีตังค์อยู่สองล้านพอดีเนี่ย ผมก็ว่าจะไปทำเผ่ามิง วี สาม ก่อนละกันนะครับ ค่อยแบบไปเหยียบโลกสาม เพราะว่าโลกสามรู้สึกมันจะโหดร้าย ถ้าแบบเราสามารถวิ่งหนีได้อย่างรวดเร็ว โอเค ตอนนี้เราเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถ ไปไปรับ quest ได้ละนะครับผม ซึ่งก็นั่นแหละ ถ้าเรามี skill ที่แบบสามารถวิ่งเร็วได้เนี่ย มี skill กดเพื่อที่จะวิ่งหนีไอ้พวกป่าเถื่อนในโลกสามได้เนี่ย ผมว่าคงคิดว่าเราก็คงมีโอกาสรอด แล้วก็ฟาร์มได้โดยไม่ยากเย็นนะ ผมคิดว่าฟาร์มไม่เป็นสุขแน่นอน เนี่ยผมคิดว่าบอสน่าจะอยู่ในปราสาทนันนี้นะผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นบอสอะไร บอสอยู่ไหม บอสอยู่ไหม โอเคครับผม บอสอยู่แล้วก็แปลงร่างไม่ได้ทำการท้าทายบอสเลยละกันนะ มาต่อยโอเค บอสก็น่าจะไม่ได้ยากอะไรนะ ผมต้องกดฮาคิก่อน ไม่ฮาคิสังเกตนะผมเพื่อที่จะหลบ skill ได้ เออ บอสน้ำแข็งนะผมเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย ตีฟรี <laughs> ตีฟรีสปอร์ตทุกคน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห คือแบบ อย่างนี้คือแบบสบายเลยนะ อุ๊ย ผมได้ ผมได้ เอ่อ อะไรมาครับเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวแบบ อี พี บัง อะไรอะ ลิเบอรี่ อะไรครับเนี่ย ลิเบอรี่คีย์เหรอ ไลบรารี ห้องสมุดหรือเปล่า อันนี้คือมีประตู อ้าว เจ้าเจออะไรเนี่ย คืออะไรฮะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะครับ มี เอ็น พี ซี ด้วยนะ ขออนุญาตคุย สวัสดี พูดคุย กลับมาเมื่อคุณเตรียมพร้อมตัวดีมามากพออะไรเนี่ย แล้วก็ช่างมันช่างมันเนี่ยครับ วันนี้เราจะมาฟาร์ม เราจะไม่สนใจ เราจะไม่นอกลู่นอกทางอะไรทั้งนั้นแน่เฮ้ย แป๊บนึงนะครับ แวะเก็บกล่องก่อน <laughs> โอเคนะ ผมขาดอีก ยี่สิบสี่ เลเวล เราถึงจะไปเกาะต่อไปได้นะฮะ หลังจากนั้นก็ฟาร์มต่อยาวๆเลยนะ ผมก็คือแบบฟาร์มแบบงอมๆอ่ะ จนกระทั่ง ตอนนี้ผมก็ทำการฟาร์มมาแบบอย่างโสงอมนะผมแล้วก็ฟาร์มมาจนถึงเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม แล้วนะครับ ก็คือขาดเลเวลอีกแค่นี่ตอนนี้ขาดอีกแค่หนึ่งเลเวลก็คืออีกแค่หนึ่ง quest เราก็จะได้ไปโลกต่อไปเอ้ยไม่ใช่โลกต่อไป <laughs> เออเขาเรียกว่าอะไรเกาะต่อไปแล้วนะผมนี่ก็คือแบบต่อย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 นะครับเป็นการเร่ง speed คลิปครั้งสุดยอดนะนี่เรียบร้อยนะผมปลดล็อก New Quest นะครับผมซึ่งผมต้องปรับภาพก่อนนะผมปรับภาพให้มองเห็นเกาะข้างๆแบบรอบๆนะผมถ้าแบบไม่เราไม่ได้จะเดินทางไปไหนเราก็ปิดนะเพื่อที่จะความลื่นในการฟาร์มแบบอย่างรวดเร็วนะโอเคนะผมผมก็ต้องไปเสกเรือซึ่งเรือในราคา ห้าพัน ห้าพัน ไม่นะตังของฉันนะผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเกาะหัวกะโหลกด้านหน้าตรงนู้นนะเราก็ต้องทำการเอ่อซื้อเรือมาเพื่อที่จะแล่นไปให้ถึงนะครับนี่เรือ Thousand Sunny แต่การแปลไทยมันแปลไทยว่าเรือดอกไม้ เรือดอกไม้จริงๆนะฮะเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย เดินทางไปฟาร์มที่เกาะต่อไป ก็เหมือนเดิมนะครับรอบนี้ผมก็แง้นๆไปอย่างรวดเร็วนะครับผมด้วยความเร็วที่แบบคงที่ <laughs> ก็เป็นเพราะว่าผมเร่งความเร็วคลิปนะครับผมซึ่งระหว่างการเดินทางเนี่ยมาก็ไม่มีเจ้าทะลงเจ้าทะเลเกิดอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางอย่างสะดวกสบายนะครับผมและดูชื่อเกาะเกาะที่ถูกลืมแล้วก็วงเล็บเอ๊ะเกาะอะไรนะ คือแบบอือหือการแปลไทยสุดสมจริงเกาะที่ถูกลืมเออนั่นแหละครับผมมันชื่อว่าอะไรวะเอ๊ะ <laughs> มุกอะไรกันครับเนี่ยซึ่งผมคิดว่าเออ เอ็น พี ซี รับ quest น่าจะอยู่ข้างบนนะแวะเก็บกล่องหน่อยละกันไปครับผมอ่าตกตกนะผมนี่ เอ็น พี ซี รับ quest อยู่ตรงนี้จริงด้วยนะผมตอนนี้เราเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เราก็น่าจะรับได้แค่ quest บนสุด Sea Soldier เหรอนะผมฆ่าแปดตัวคือแบบตังค์มันได้เท่าเดิมแล้วนะผม หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบห้า แป๊บนึงนะผมเอ่อ monster ที่เราจะฟาร์มมันอยู่ตรงไหนนะ ไอตรงนี้มันเลเวลเท่าไหร่อะ แป๊บนึงเนี่ยผมไม่รู้นะว่าแบบเอ่อไอมอนที่เราจะต้องไปฟาร์มเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแวะเก็บกล่องนิดนึง เอ่มอยู่ไหนอะเราต้องเปิดฮาคีดูเลเวลมอนนะผมตรงนี้เลยว่าอะไร หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ่อซึ่งคลิปนี้เราน่าจะยังไม่ได้ฟาร์มมอนพวกนี้นะผมเราน่าจะเอาไว้เป็น อี พี หน้านะผมในการมาไล่ฟันในพวกตัวนี้นะผมเออ sea เหรอทะเลเหรอมันอยู่ข้างล่างเหรอ อยู่ข้างล่างหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมลองไปเช็คดูมี monster อะไรไหมเฮ้ยมีอยู่นะผม เลเวลอะไรหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าโอเคเนี่ยผม monster ที่เราต้องการแล้วเราทำการต่อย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  มีกี่ตัวเนี่ยตรงเนี้ยนะผมต่อยต่อยอุ้ยได้แบบอะไรมาด้วยครับเนี่ยออฟชาไนคืออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะผม เออตรงนี้น่าจะมีอีกโอเคนะผมตรงนี้มีอีกกี่ตัวครับเนี่ยต่อยต่อยต่อยน่าจะมีอีกประมาณสี่ตัว มีทั้งหมดหกตัว ผมฟาร์มตรงนี้แบบวนๆไปก็ได้นะ แบบฟาร์มเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะผมแบบ monster น่าจะเกิดทันอยู่นะโอเคนะต่อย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 ก็โอเคนะผมมันก็ได้เวลาที่เราจะทำการฟาร์มแบบโสงอมอีกเช่นเคยนะผมอีก ยี่สิบห้า เลเวลนะผมสำหรับ part นี้นะ ฟาร์มแบบไม่ใช้คูณสองนี่มันแบบคือแบบโคตรที่จะช้าเลยนะ <laughs> คือแบบพอมีคูณสองเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยจะดีขึ้นอย่างแบบอย่างมากเลยถ้ามีคูณสองนะ หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มต่อแบบโคตรงอมนะฮะ และแล้ว ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาจนถึงเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แล้วนะผมอีกแค่สองเลเวลนะผมเสร็จ quest นี้ก็น่าจะถึงเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย แบบสวยงามได้แล้วหรือเปล่านะผมน่าจะได้แล้วล่ะ อีกตัวเดียวนะผมตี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 โอเค โอเคครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห คือแบบฟาร์มแบบฟาร์มนานมากแล้วผมคือแบบคลิปนี้ใช้เวลาอัดแบบนานมากเลยนะครับ ก็คือเอองอมนะผมเหลืออีกต้องห้าสิบเวลนะ เราถึงจะไปโลกต่อไปได้ผมแล้วตอนนี้คือแบบได้ตังค์มาแบบหนึ่งล้านเบลีแบบประมาณนะ ประมาณหนึ่งล้านเลยนะครับผมก็คือแบบโอเค ได้มาเยอะมากนะผมพอใจในระดับหนึ่งก็ขออนุญาตอัพ stat สักนิดนึงนะโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผม <laughs> แล้วก็คือแบบช่วยกดไลค์คลิปนี้นะผมยิ่งไลค์เยอะเท่าไหร่คลิปต่อไปก็จะมาเร็วเท่านั้นนะผมสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แล้วผมบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป